ไทยไทย Mouth to Mouth
มาจ้า มาชมากันต่อนะคะ
ใช่ครับ Mouth to Mouth ของเราครับ เรื่องราวของศิลปินนะฮะที่เป็นศิลปินเขาเรียกว่าเหมือนจะอินดี้ตั้งแต่ช่วงนู้นแล้วนะเขาบอกเป็นเป็นลูกทุ่งเพื่อชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเอ
โอ้ เออ
อนะฮะเป็นแนวสไตล์ที่แบบว่าฉีกในช่วงนั้นที่แบบกำลังดังเลยนะฮะ
สมัยก่อนสมัยก่อนนะ
ใช่ช่วงหนึ่งๆเลยกับพี่พีสะเดิดนั่นเอง
อืม
เพลงดังที่ทำให้คนรู้จักก็คือสาวกระโปรงเหียนวันนี้ไปเรียนแล้วบ่
อ่ะพอ นะคะเท่านั้นแหละเออประมาณนั้นนะคะ
เออเยอะไม่ได้
แล้วจีฮอยนี่ก็ดังมาก่นะคะ
<laughs> ใช
โอ้คุณขาเรียกว่ากลายเป็นตอนนี้เนี่ย
อืม
อ่า น้องๆวัยรุ่นโซเชียลทั้งหลายเนี่ย
ครับ
กลับมาให้ความสนใจกับพี่เขาอีกครั้งหนึ่ง
ใช
หลัง่จากก่อนหน้านั้นนี่นะคะ คือมีคนไปทวิตถามพี่พีบอกว่า เฮ้ย พี่พีแบบผมสวยมากเลยผมเงางามมาก
อะฮะยังไง อืม
มีเคล็ดลับดูแลผมยังไงบ้างคะ
อา
แล้วพี่พีแกก็ตอบไปว่า เอ้ย ใส่วิกน้อง ฮ่าฮ่าฮ่า อย่างงี้ อ่า เป็นประเด็นไปอีกนะคะ
<laughs> ใส่วิกอีก
คน คนก็เลยยิ่งไปรีทวิตใหญ่ว่า
อืม
อ่ะ สรุปว่าที่ผ่านมาตลอดชีวิตฉันเนี่ย ฉันคิดว่าผมจริงขึ้นมา สรุปว่าใส่วิกหรืออะไรยังไงเนี่ย
อ๋อ
กลายเป็นกระแสขึ้นมาช่วงหนึ่งเลย
อา อาครับ
จนพี่พีแกก็เลยต้องออกมาแก้ข่าวอีกทีนะ บอกว่าความจริงแล้วเนี่ยเป็นผมจริง แต่ว่าผมแค่แซวน้องเขาเล่นไม่คิดว่าคนจะคิดกันไปไกลขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อื
เขาบอกว่าดูแลธรรมดาเลยครับ
ม
ไม่ได้หมักอะไรเป็นพิเศษเลย คือเป็นคนที่แบบผมตรงผมสวยอยู่แล้วนะคะ
อืม นะ นี่เขาบอกว่าแฟนคลับแซวกันไปกันมา
อืม
แซวเล่น
เออ
ๆ อะไรอย่างงี้ เกิดขึ้นจากมุมหนึ่งของ Social Media นั่นแหละนะฮะ
จ้า
ที่คนมองว่าเอ่อ
เป็นมุก เป็นมุกตอนแรกเป็นมุกเออ
เอ่อเป็นมุก เป็นมุก เป็นมุก เป็นมุกจาก Social Media อะไรอย่างงี้
อืม
ว่าพี่พีสะเดิดน่ะคล้าย ๆ กับตัวละครตัวหนึ่งชื่อ เอเรน เยเกอร์ เอ
เออ
อ นะฮะ จาก อ่า ตัวละครหลักในอนิเมะนะฮะ ที่ชื่อว่า Attack on Titan อะไรอย่างงี้อืม
ใช่ เออ ไม่เคยดูเลย แต่ว่าเหมือนใช่ไหม แฟนแฟนคลับเขาบอกว่าเหมือนนะคะ
ไม่เคยดูเหมือนกัน
ทำให้พี่พีเนี่ยเขาประกาศตัวเลยบอกว่า ถ้าเกิดทำเพลงออก จะทำเพลงออกมากับเรื่องของแบบเอเรน เยเกอร์เนี่ยแหละ ถ้าเกิดว่าคนติดตามทวิตของพี่เขาอ่ะ ผ่าน หนึ่งพัน คนขึ้นไป
เออ
เออ แล้วก็เห็นว่าล่าสุด อ่ะ ถึงจริงคุณคะ ยังไงอ่ะ
<laughs>
ติดตามในข่าวนี้เลยค่ะ
พีสะเดิดปลื้ม เขาเรียกผมว่าเอเรนนะฮะ ยอดวิวพุ่งไม่หยุดเลย
เอาตายแล
อ้
ว โอ้ย
ื ม
ถือว่าเป็น เป็นอะไรที่แซวกันเล่นๆ แล้วสุดท้ายมาคือได้ทำจริงๆเลยนะคะ เนี่ยคุณคะ
<laughs> ล่าสุดกับคุณพีสะเดิดครับ ปล่อยเพลงที่มีชื่อว่าเขาเรียกผมว่าเอเรนนะฮะ
นี่นี่คุณดูภาพสิเหมือนปะ อันนี้เป็นภาพในการ์ตูน โอ้เหมือน
เหมือน
เออ
เออ เหมือนนะก็เหมือนเหมือน
เออเหมือนจริง
เหมือน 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 เหมือน
เออ
เออ ล่าสุดเขาบอกว่ายอดวิวผ่านหลัก สอง ล้านวิวเพียงแค่ หนึ่ง วันแล้วคุณนะฮะ
โอ้โห
ปัจจุบันก็ถึง สาม ล้านวิวแล้ว เอ
ค่ะ นะคะ
อ นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี่แหละเออ
นี่นี่ภาพใกล้ๆ คือเหมือนมากเด้อ
เหมือนเหมือน เหมือน เหมือนเหมือน
ทรงจมูก จมูกอะไรคือได้ ทรงผมคือเป๊ะมากคุณคะ
ได้ ตาก็เหมือนนะคุณ
เอ
ตาก็แอบเหมือนอยู่
เหมือนจริงนะคะถ้า
เออ แต่ แต่ตัวละครนี่น่าจะดูเมาๆสักนิดหนึ่งนะฮะ
เออใช่ไหม
ถ้าพี่พีเมาก็อาจจะคล้ายอยู่
เหมือนเขาแบบว่า
<chuckles>
มีผ้าพันแผลใช่ไหมคุณในตัวละครอ่ะเห็นไหมในการ์ตูนอ่ะ
เออน่าจะเป็นผ้าพันแผลแต่พี่พิวเป็นผ้าคาดผมเอ
เออคล้าย เออสไตล์คล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ นะครับฮะ
ก็เรียกว่าสำหรับเหล่าบรรดาแฟนๆนะที่มองว่าพี่พีเนี่ยอาจจะหน้าคล้ายเอเรนนะคะตอนนั้นเขาก็ได้ทวิตขึ้นมาบอกว่าถ้าเกิด follow ถึง หนึ่งพัน เนี่ยเดี๋ยวผมจะแต่งเพลงเขาเรียกผมว่าเอเรนเออช่วยกัน
เอ
follow หน่อยนะครับอะไรเงี้ยครับก็แต่งขึ้นมาจริงๆนะคะคุณขาเรียกว่าเพลงนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่คิดเลยว่าทวิตนั้นเนี่ยจะมีคน
อ
follow จะมีคนอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกกะว่าร้อยคนก็ถือว่ารู้แล้วแหละ
อา ก็ดีแล้วอะไรอย่างงี้ไง
เออ
มัน
ใช่แต่ว่าเกินคาดเขาบอกว่าคืนนั้นคืนเดียวเนี่ยนะคุณขามาเป็นหมื่น
เออ
โอ้ขึ้นมาเป็นหมื่นเลยเขาบอกว่าตกใจเลยค่ะจากที่คิดไว้ขำๆว่าจะแต่งแค่สี่บรรทัดก็พอแล้วมั้งเบาๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาอะคิดใหม่แล้วกันตอนนี้เนี่ยก็เขียนเป็นเพลงเลยเขาเรียกผมว่าเอเรนนะคะ
คุณ เออ อืม ครับ เอ
เออเขาก็แบบคิดว่าเอ๊ะจะออกมายังไงจะแต่งไงดีนะคะคือไม่ใช่แค่คำที่ทุกคนเรียกหรือว่าพูดถึงผมเพราะว่าผมหน้าเหมือนเอเรนแค่นั้นนะแต่ว่าในนิยามอีกมิตินึงเนี่ยเอเรนสำหรับผมเนี่ยมันคือตัวแทนของคำว่าสู้
อ อ
อดืทน
ม
ความกล้าหาญความเสียสละนะคะ
ครับ
ถือว่าสามารถใช้ได้กับทุกๆคนเพื่อให้คนที่รู้สึกเอ๊ะแย่ๆอยู่ตอนนี้
อืม
สิ้นหวังท้อแท้แพ้ภัยสังคมต่างๆให้มีกำลังใจมากขึ้นนะคะเมื่อพวกเขาได้ยินคำว่าเอเรนเนี่ยจะต้องตื่นขึ้นมาลุกขึ้นมาสู้กับความพ่ายแพ้ที่ต้องเผชิญเหมือนกับเอเรนในตัวละครนั่นเองนะคะก็เลยอยากให้เพลงเขาเรียกผมว่าเอเรนเนี่ยเพลงนี้เนี่ยถูกตีความออกมาในแนวเชิงให้กำลังใจมากกว่า
ครับ อ
อื
ื
ม
ม นะ พอพูดถึงเรื่องกระแสเพลงเนี่ยนะครับ เขาบอกว่ากระแสตอบรับของเพลงนี้ก็เกินคาดนะครับพี
อืม
พี่พีเองเนี่ยก็เผยความรู้สึกว่าทุกสิ่งที่ทำขึ้นจากใจนะฮะ ผมไม่ได้คิดว่ามันจะดีหรือสมบูรณ์แบบนะฮะ เพียงพอในความหวังของทุกคนนะฮะแต่ผมหวังอยากจะให้ทุกคนนะฮะ
อืม
ได้อะไรจากบทเพลงนี้นะฮะ ขอส่งพลังของเอเรนนะฮะ ให้กับทุกคนในวันที่ปล่อยเพลงลง YouTube นะฮะ
อืม
ผมแทบไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ เขาบอกเขาก็ไม่เชื่อเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะฮะ
อืม
ว่ากระแสมันจะแรงมันจะดีขนาดนี้ หนึ่งวัน ภายใน หนึ่งวันเนี่ย คือก็อยากขอบคุณจริงๆกับ
ไทยไทย Mouth to Mouth